นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับเราเจอเป็ดไล่ทุ่งครับ ยามพระอาทิตย์ตกนะครับ อย่าให้ดูนะครับตรงนี้เป็ดเยอะมากเลยฝูงเป็ดครับ เนี่ยครับฝูงเป็ด นี่เขาทำนา เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็มีเป็ดไล่ทุ่งมามีคนเลี้ยงครับ เอาเป็ดมาลงนะครับ นี่เป็ดกำลังไป ดูฝั่งนี้นะครับนี่เป็ดกำลัง เข้าคอกเขากำลังตอน นี่ฝั่งนี้ก็มีครับนี่ เดี๋ยวไปอีกฝั่ง อ๋อนี่ครับ กำลังเข้าคอกนะครับ เป็ด เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ก่อน เขามานอนพักแถวนี้เลยนะครับ โอ้น่ารักมากครับกำลังเดินเข้าแถวเลย ดูครับโน่นโอ้โหดูครับมากันเป็นแถวเลย เข้าแถวมาเลยครับฝั่งโน้นนะฮะเข้าแถวมาเลย ได้เวลากลับ เข้าคอกแล้วครับเนี่ยเป็ดเป็ดไล่ทุ่งนะครับ โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นครับตื่นเต้น นี่กำลังโดด โดดลงเนี่ย กำลังข้ามน้ำ ได้เวลาครับเข้าคอกมันรู้มากเลยโอ้ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ <laughs> สุดยอด สุดยอดครับสุดยอดไปแล้ว <laughs>
ไป
ไปไป
แอะ เขาเห็นแล้วเขาก็ กลับ เขารู้นะครับ เออเขารู้เราเขาแต่เขาจะจะ
<laughs> เขาเขารู้เวลาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนเย็นเนี่ยไล่ง่ายหน่อย แต่ตอนเช้านี่ไม่เอาเรื่อง ดื้อ
เป็ดไล่ทุ่งนะครับ
เฮ้ย เอ้ย
อันนั้นเขาเล่นเขาเล่นอยู่ใช่ไหม
เล่นน้ำ
ไม่ยอมขึ้น
เขาจะเล่นน้ำก็ พอไม่เข้าถึงเราเขาก็ทำตัวสะอาด
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
แต่งตัว
แต่งตัว
เหมือนคนนี่แหละ <laughs> อันนี้เรื่องจริงครับ
ครับ
เขาก็แต่งตัวของเขาเฮ้ย เออ เอ้ย
เนี่ยเขาบอกว่าพอถึงเวลาปั๊บเขาก็จะแต่งตัว
เขาแต่ง
เล่นน้ำก่อนให้ทำความสะอาดตัวก่อน
เห็น อ่าเห็นไหมเขาแต่งตัวเขา
อ่าฮะ
อ่าเขาแต่งตัวเขา
อ่าเขาสะบัดปีกนะครับแต่งตัวดูดูครับ
แต่งแต่งตัวเสร็จเขาก็จะเข้าเล้า
แต่งตัวเสร็จเขาจะเข้าเล้าเลยนะครับดู
เออ ครับ เขาก็แต่งตัวเขาก่อน
สะบัดตัวให้แห้งก่อน
ให้แห้งไง
ให้แห้งก่อน
อ่าให้แห้งก่อน พอแห้งเสร็จเขาก็
ไปดูฝั่งนี้นะครับ
ลำเลียงเข้าเล้าครับ
รอเข้าแถวครับเนี่ยครับรอเข้าเล้าเข้าแถว โอ้
เอ๊ะ
รักมากเลยครับ
ไป เอ๊ะ ไปขึ้นมาเลย เอ๊ะ
รอให้แห้งก่อน
เอ๊ะ
เป็ดไล่ทุ่งนะครับ
เอ๊ะ
ครับ
อ่า
ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนี่เป็นชีวิตของ คนทำเป็ดไล่ไล่ทุ่งนะครับนู่นนะครับก็พอถึงเวลาเขาก็ รู้เวลาเลยเขาเป็ดว่าต้องเข้าแล้ว ถึงเวลาปั๊บก็ต้องมา
อ่า
อาบน้ำก่อนนะครับให้ตัวเขาแห้งก่อนนะครับนี่ครับ แห้งแล้วเดี๋ยวเขาก็เข้าไปแล้วครับนะครับ กำลังสะบัดเลยครับสะบัดขน ให้ตัวแห้งก่อนเดี๋ยวก็เข้าคอกแล้วนู่นคอกอยู่นู่นไกลๆนู่น
ไปเรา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 
ครับ
<laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ
บอกเขาเลี้ยงเป็ดไว้สองตัวเป็ดแสนรู้นะครับ
<laughs>
เป็ดเซเว่นนะครับ
อันนี้เรื่องจริงครับ ผมเลี้ยงมาหลายรุ่นแล้ว
รุ่นแล้ว
ครับ
นี่เลี้ยงแล้วมันก็ไข่เลยใช่ไหมครับ
ไข่ครับตอนเช้าก็เมื่อเช้าก็ห้าสิบกว่าแผง
โอ้ก็มีคนมาเก็บไปขายต่อ
แผง ไม่เขาเท่าแก่เขาอันนี้เท่าแก่ผม
อ๋อ อ๋อคุณเมื่อกี้แล้วแก
อันนี้เท่าแก่
อ๋อ
ครับผม
ครับ
คือเขาไม่มีคนงานไง
อ๋อ
คนงานมันหนีหมด
อืม
มันไม่ไม่ตั้งใจทำงานอ่ะ
อืม
ครับผม คนเขาไม่ตั้งใจทำงาน
ห้าสิบแผงก็เยอะ
ถ้าเราตั้งใจทำงานนะทำไปเถอะ
อืม
ความหมายนะครับ
มันก็รายได้มีทุกวันนะไข่ทุกวันอ่ะ
เรียก ไข่ทุกวันครับ
อืม
ห้าสิบกว่าแผง
อืม
แผงละสามสิบใบอะ
ไข่ห้าสิบกว่าแผงแผงละสามสิบโอ้โห
ครับผม
วันหนึ่งได้หลายตังค์เลยนะ
ก็ก็คิดดูครับห้าสิบ หกจะหกสิบแล้ว
อืม
ถ้าหกสิบแผงนี่เป็นเท่าไหร่ครับ
แพงเท่าไหร่ครับ
แผงละร้อยครับ
โอ้ โอ้ยหกพันเลยนะ
<laughs>
วันน่ะ
เอาสิบแผงก็พันนะ
เออหกพันเลยนะ
ก็หกพันครับ
โอ้ อืม
หกกว่าอยู่
แต่มันกินคนก็กินเยอะนะไข่เป็ดนะ
โอ้โห
เออ
แย่งกันนะตอนเช้ามานี่ไม่ทันครับ
เออ อ๋อ
แย่งกันเลย
เขามารับถึงที่เลย
ครับผม
อ๋อเขา
แย่งกันนะ
ครับ
มาแย่งซื้อนะ
อืมครับ
แย่งซื้อ
อ่า
อ่าคนนี้ก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้อะไรเงี้ย
อ่า ขอบคุณครับ
โอเคใจดีบางที บางทีก็แจก
อ๋อ
อ่าแจกเฉพาะเจ้าของนานะ
ครับ อ๋อใช่ใช่ ครับยอดครับ ไข่เป็ด เป็นอาชีพเขา เป็ดไล่ทุ่ง อันนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับเนี่ยครับ ทุ่งนา นาอยู่ใกล้ๆแถวบ้านผมนะครับ นี่เขาอ่าในที่พักเขาครับ นี่เขามาพักที่นี่เลยครับนี่เป็นเขาเป็นกระต๊อบมันก็ต้องพักนี่เลยครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งของ ของคน เลี้ยงเป็ดขายไข่เป็ดนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามกันครับ ครับสวัสดีครับค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ